สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำท่านผู้ชม มายังสมรภูมิการสู้รบ ระหว่างรัสเซีย กับยูเครน ซึ่งเป็นการสู้รบ กันในวันที่ หนึ่งพันสาม ถึง หนึ่งพันห้า ครับ กองทัพรัสเซียโยกย้ายรถถัง รถหุ้มเกราะ ไปยังภูมิภาคคูสส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝ่ายยูเครน เปิดตำราพิชัยสงครามครับ พอกองทัพรัสเซีย บุกรุกเข้ามา ทางกองทัพยูเครน แกล้งทำเป็นถอย ครับ แล้วก็ โดยมีกองกำลังอีกส่วนหนึ่ง ซุ่มอยู่ในสองข้างทาง พอ รัสเซียลุกไล่เข้ามาลึก พอสมควรแล้ว กองกำลังที่ซุ่มอยู่ ก็ เปิดฉาก โจมตี กองกำลังที่ทำทีว่า หนี ในตอนแรก ก็หันกลับมาโหมกระหน่ำ ครับ โดยวิธีนี้ ได้ผลดี มากครับ สามารถหยุดการรุก คืบ ของกองทัพรัสเซีย ได้อยู่หมัด ทั้งในภูมิภาค คุส และในพื้นที่ ของยูเครนเองก็เหมือนกันครับ ปกติ พื้นที่ภายในประเทศยูเครน จะมีมี ทหาร รัสเซียเสียชีวิต ราวๆ หนึ่งพัน นายต่อวันนะครับ แต่ถ้า ภูมิภาคคูส เปิดเกม โจมตีกัน หนักด้วย ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ตามที่ ได้รายงานนะครับ ที่น่าจับตา เป็นพิเศษก็คือ กองทัพรัสเซีย ใช้ ทหารเกาหลี เป็นแนวหน้า แล้วนะครับท่านผู้ชมในภูมิภาคคูส ซึ่ง ถ้าเป็น แบบนี้ ทหาร เกาหลีเหนือ หนึ่งหมื่น นาย ก็ น่าจะละลายหมด ภายในไม่เกินวันที่สิบ ธันวาคมนี้เป็นแน่ ครับ และในวันนี้ยังพบทหารเกาหลีเหนือจำนวนหนึ่ง เข้ามาในพื้นที่ของยูเครนด้วยนะครับทางด้านเมืองโปรคอป ครับ ซึ่งคาดว่า ทหารเกาหลี น่าจะ เพิ่ม เข้ามาอีกนะครับราวๆ สองพัน นายครับ รวมแล้วน่าจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นายครับ ส่วนผลการสู้รบ กันในวันที่ หนึ่งพันสาม ถึง หนึ่งพันห้า เป็นดังนี้ครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ นาย ครับ ได้รับบาดเจ็บ สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ นาย รถถังถูกทำลายเพิ่ม ยี่สิบหก คัน รถหุ้มเกราะ ถูกทำลายเพิ่ม เก้าสิบห้า คัน ยานยนต์ทางทหารถูกทำลาย สองร้อยหกสิบสอง คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย หกสิบสี่ ระบบ โดรนถูกทำลาย สองร้อยห้าสิบ ลำ จรวดหลายลำกล้อง ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง ครูซมิสไซล์ ถูก ทำลาย หนึ่ง อุปกรณ์ พิเศษ หมายถึงระบบเรดาร์ ระบบแจมสัญญาณ อิเล็กทรอนิกส์ ถูกทำลายเพิ่ม แปด ระบบ นะครับ แล้วก็ กระสุนปืนใหญ่ สามวันใช้เพิ่ม เก้าพัน นัด กระสุนปืนเล็ก สามวันเพิ่ม สามแสน นัด กระสุน อาร์ พี จี หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกครับ ตลอดระยะเวลา สามวันที่ผ่านมา และรวมมูลค่าความเสียหายของกองทัพรัสเซีย ในการสู้รบมาถึงวันที่ หนึ่งพันห้า อยู่ที่ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกล้านแปดแสนบาท ครับ ส่วนทิศทางการสู้รบ ยูเครนใช้ลูกยาวถล่ม ทางเหนือที ทางใต้ที ทำให้กองทัพรัสเซียสับสน ครับไม่รู้จะป้องกัน ยังไงดี การรุกใหญ่ ที่เคยทำมาก็ทำไม่ได้อีกแล้วครับ เรียกว่า ภาษามวยนะครับการคลุกวงใน นั้นยูเครนเหนือกว่ามา สิบวันกว่าแล้วครับ ซึ่ง ถ้า ต้องมาคอยดู ลูกยาวของรัสเซียครับว่า จะมีพิษสง มากแค่ไหน ซึ่ง ถ้า ไม่มีอะไรถึงถ้าไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้ก็ เตรียมตัว ม้วนเสื่อ กลับบ้าน ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณ ทุกคำติชม กับสวัสดีครับ